สวัสดีค่ะ หมอแนน วีสแควร์ คลินิกนะคะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาหน้าผากแคบ หน้าผากแบน หรือว่าหน้าผากยุบมีรอยบุ๋มนะคะ และกำลังตัดสินใจว่าจะแก้ไขปัญหาเหล่านั้นด้วยวิธีไหนดี มีหลายทางเลือกเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผาก การผ่าตัดเสริมหน้าผาก หรือการเติมไขมันหน้าผากค่ะ การฉีดฟิลเลอร์หน้าผากมีกระบวนการที่ไม่ซับซ้อนสามารถทำได้ทันที ใช้เวลาพักฟื้นไม่เกิน 7-14 วัน และสามารถปรับลดหรือเพิ่มความโหนกนูนของหน้าผากได้ค่ะ ส่วนการฉีดไขมันบริเวณหน้าผากมักจะไม่เห็นผลชัดในครั้งแรก การผ่าตัดเสริมหน้าผากหลังทำเนี่ยอาจจะมีรอยช้ำและใช้เวลาในการพักฟื้นค่อนข้างนาน ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการผลลัพธ์แบบถาวรสำหรับใครนะคะที่อยากแก้ปัญหาที่เห็นผลลัพธ์ทันที และไม่ต้องพักฟื้น หมอก็จะขอแนะนำเป็นการฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผากค่ะ เพราะถ้าฉีดด้วยฟิลเลอร์แท้จะมีความปลอดภัย 100% และสามารถเข้ามาฉีดเติมได้เรื่อยๆ ตามคำแนะนำของหมอค่ะ